นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นประธานในโครงการบรรพชาอุปสมบทพระ สามร้อยสามสิบสอง รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดสุวรรณวิจิตร โดยนายทักษิณได้กล่าวกับประชาชนที่มาร่วมงานว่า วันนี้รู้สึกมีความสุขมาด้วยความเต็มใจ สุขใจอย่างยิ่งที่มาร่วมงานบุญใหญ่ ขอให้ทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้ได้รับบุญกุศลร่วมกัน เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายทักษิณยังได้กล่าวด้วยว่า ตนห่างจากประเทศไทยไป สิบเจ็ด ปี ปราศัยไม่ค่อยเป็นแล้ว แต่มีความห่วงใยและผูกพันกับแผ่นดินไทย กับพี่น้องคนไทยตลอดเวลาไม่เคยลืม วันนี้ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกุศลใหญ่นี้ ขอให้ทุกท่านและครอบครัว พ้นบ่วงแห่งหนี้สินมีโอกาสที่จะตั้งตัว ตนเชื่อว่าหลังจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป รัฐบาลควรจะทำงานเป็นรูปธรรมออกมา เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เราต้องให้ความมั่นใจและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้แข็งแรง วันนี้เป็นงานบุญ เราเริ่มต้นทำจิตใจให้ผ่องใส สมองจะได้ผ่องใส แก้ปัญหาของทุกคนได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา จากนั้นนายทักษิณได้เดินทางพบปะกับประชาชนที่มาร่วมงาน หลายคนเข้ามารุมล้อมสวมกอดและขอถ่ายรูป และมอบดอกกุหลาบสีแดงให้ จังหวะหนึ่งมีแฟนคลับพยายามที่จะหอมแก้มนายทักษิณ แต่เจ้าหน้าที่ได้ห้ามไว้ทัน เนื่องจากกังวลเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก่อนเดินทางกลับนายทักษิณได้เป็นเจ้าภาพ ในการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่บวชใหม่ในวันนี้